สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลกุศรีนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการนับตามจันทรคตินะคะ ก็คือจะมีข้างขึ้น สิบห้า ค่ำนะคะ ข้างแรม สิบห้า ค่ำนะคะ รวมเป็น สามสิบ วันนั่นเองนะคะ การนับตามสุริยคตินะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือน มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี สามสิบ วัน เดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมี ยี่สิบแปด วัน สี่ ปีถึงจะมีวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รวม หนึ่ง ปีนะคะ เราจะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบหก วันนะคะ การบอกเรื่องราวนะคะ ในอดีตนะคะ จะมีคำว่าเมื่อวาน ปีที่แล้ว ปีก่อน เดือนก่อน สัปดาห์ก่อน ช่วงก่อน เมื่อก่อน คราวก่อน ครั้งก่อน ตอนนั้น การบอกเรื่องราวในปัจจุบัน วันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้ ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ คราวนี้ ครั้งนี้ ตอนนี้ การบอกเรื่องราวในอนาคต พรุ่งนี้ ปีหน้า เดือนหน้า สัปดาห์หน้า ช่วงหน้า วันหน้า คราวหน้า ครั้งหน้า ตอนหน้า คุณครูนะคะจะพูดเป็นประโยคนะคะ และเราจะจับคำกันนะคะว่าคำอะไรนะคะที่บ่งบอกอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ เมื่อก่อนบ้านของนารีอยู่ริมแม่น้ำ แต่ปีนี้น้ำท่วมบ้านมาก พ่อจึงคิดจะย้ายบ้านในปีหน้า คำไหนคะที่บ่งบอกว่าเป็นการบอกเล่าของอดีต เฉลยนะคะ เมื่อก่อน คำไหนที่บ่งบอกการบอกเล่าของปัจจุบัน เฉลยนะคะ ปีนี้ คำไหนคะที่บ่งบอกเรื่องราวในอนาคต เฉลยนะคะ ปีหน้า เมื่อคืนนาลีเข้านอนดึก เช้านี้นาลีจึงตื่นสาย แม่บอกว่าคืนนี้นาลีต้องเข้านอนแต่หัวค่ำ คำว่าเมื่อคืนนะคะ คือคำที่บ่งบอกอดีตนะคะ เช้านี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน คืนนี้นะคะ เป็นคำที่บ่งบอกอนาคต ต่อไปนะคะ เมื่อวานเป็นวันเสาร์โรงเรียนหยุด นารีช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน วันนี้วันอาทิตย์ นารีไปเยี่ยมตายาย พรุ่งนี้วันจันทร์ นารีจะไปโรงเรียน คำว่าเมื่อวานคือคำที่บ่งบอกเรื่องราวอดีตนะคะ วันนี้คือคำที่บ่งบอกเรื่องราวปัจจุบัน พรุ่งนี้คือคำที่บ่งบอกเรื่องราวในอนาคตนะคะ เมื่อวานนาลีโดนน้ำร้อนลวกที่แขน วันนี้นาลีจึงปวดแผลมาก หมอบอกว่าพรุ่งนี้ให้นาลีมาพบหมออีกครั้ง เมื่อวานคือคำที่บ่งบอกอดีต วันนี้คือคำที่บ่งบอกปัจจุบัน พรุ่งนี้เป็นคำที่บ่งบอกอนาคตนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว พ่อพานาลีไปหาลุง ลุงจับปลาได้หลายตัวจึงแบ่งให้นาลี สัปดาห์นี้แม่จึงทำปลาส้ม สัปดาห์หน้านาลีจะนำปลาส้มไปให้ลุง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะเป็นคำที่บ่งบอกอดีต สัปดาห์นี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน สัปดาห์หน้าเป็นคำที่บ่งบอกอนาคต ปลาส้มนะคะ ก็คืออาหารชนิดหนึ่ง โดยนำปลาไปหมักกับข้าวเหนียวนึ่ง สุกและเกลือ จากนั้นหมักทิ้งไว้หลายวันจนมีรสเปรี้ยวและมีกลิ่นหอม แล้วจึงนำมาประกอบอาหารเช่น ทอด ย่าง ปลาที่นิยมนำมาทำเป็นปลาส้ม ก็คือปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาเทโพ ต่อไปนะคะ เมื่อสองเดือนก่อน พ่อได้ปลูกผักไว้ในสวนหลังบ้าน เดือนนี้ผักเริ่มโต พ่อบอกว่าเดือนต่อๆไป เราจะได้กินผักจากสวนของเรา คำว่าเมื่อสองเดือนก่อนนะคะ เป็นคำที่บ่งบอกอดีต เดือนนี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน เดือนต่อๆไปเป็นคำที่บ่งบอกอนาคต ปีที่แล้วนาลีอยู่ชั้นป หนึ่ง ปีนี้นาลีกำลังอยู่ชั้นป สอง ปีหน้านาลีจะขึ้นป สาม คำว่าปีที่แล้ว คือคำที่บ่งบอกอดีต ปีนี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน ปีหน้าเป็นคำที่บ่งบอกอนาคต ฉันชื่อดารา เมื่อก่อน บ้านของฉันอยู่ริมน้ำ หลายปีที่ผ่านมา น้ำท่วมบ้านฉันอย่างหนัก ปีนี้ครอบครัวของฉันจึงย้ายบ้านใหม่ คำว่าเมื่อก่อน คือคำที่บ่งบอกอดีต ปีนี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน ผมชื่อวิชา ปีที่แล้ว ผมฝึกเล่นฟุตบอล ปีนี้ผมเล่นฟุตบอลเก่งขึ้น ปีหน้าผมจะลงสมัครแข่งฟุตบอลของกีฬาสี ปีที่แล้ว คือคำที่บ่งบอกอดีต ปีนี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน ปีหน้าเป็นคำที่บ่งบอกอนาคต ฉันชื่อสุดา เมื่อวานเป็นวันเกิดของฉัน วันนี้แม่จึงพาฉันไปทำบุญที่วัด และพรุ่งนี้ฉันก็จะไปเยี่ยมคุณตาที่ต่างจังหวัด คำว่าเมื่อวานคือคำที่บ่งบอกอดีต วันนี้เป็นคำที่บ่งบอกปัจจุบัน พรุ่งนี้เป็นคำที่บ่งบอกอนาคต ผมชื่อมานะ เดือนก่อนผมได้ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว เดือนนี้ผมวางแผนว่าจะไปเที่ยวน้ำตกในวันหยุด เดือนก่อนคือคำที่บ่งบอกอดีต เดือนนี้ คือคำที่บ่งบอกปัจจุบัน วันเวลานะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเราเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ได้ส่งผลต่อเนื่องมาถึงวันนี้และวันข้างหน้า เรารู้จักใช้คำบอกช่วงเวลาที่ถูกต้อง ทำให้เราลำดับเรื่องราวได้ถูกต้อง และเห็นความต่อเนื่องของเรื่องราวในวันนี้นะคะเราก็ไม่มีการบ้านนะคะ ครั้งหน้านะคะเราจะเรียนในเรื่องปฏิทินนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย